สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาล้างถ้วยล้างชามกันอีกนะคะทุกคนค่ะนะ ยามมื้อเช้านะคะทุกคน ตอนเช้าๆ นะคะทุกคนค่ะ มื้อนี้บรรยากาศดีนะคะ เกาะสมุยนะคะ บรรยากาศดีมากมายนะคะ ส่งลูกสาวไปโรงเรียนแล้วก็กลับมาเฮ็ดงานบ้านนะคะทุกคนนะ ล้างถ้วยล้างชาม กวาดห้องกวาดหอนะคะทุกคน เป็นกิจวัตรประจำวันนะคะ อากาศดีนะคะ มื้อนี้อากาศดีแฮง อันนี้เป็นกล่องอันข้าวเซเว่นนะคะทุกคน ยังใช้ได้อยู่พี่น้อง สาวเดือนสิล้างไว้ แข็งดีอยู่นะคะทุกคน กล่องในเซเว่นของเฮานะ ซื้อแนวอยู่แนวกินมากินแล้วก็ล้างไว้ ใช้ได้ ใช้ไปจั่งซั้นล่ะพี่น้อง เวลาเฮาเบื่อแล้วเฮาก็ทิ้งไปก็ได้นะคะทุกคน อาศัยว่าใช้เทื่อสองสามเทื่อเฮาก็ทิ้งไปเลย เพราะว่าเฮาไปเซเว่นบ่อยนะคะทุกคนนะ ไปเฮาซื้อมา กล่องใดยังแข็งแรง หรือว่าเฮาอยากใช้งาน ใส่ผักใส่หยัง ใส่พริกใส่หยังเข้าไปในตู้เย็นไว้ได้นะคะทุกคนนะ ใช้ได้ เวลาที่เฮาสิทิ้งก็ทิ้งง่ายนะคะ เข้าโหมดแม่บ้านนะคะทุกคน ล้างถ้วยล้างชามยามมื้อเช้า กวาดห้องกวาดหอ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องกวาดห้องครัวนะคะ ทำความสะอาดห้องครัว เก็บมาล้างทุกคนค่ะ เก็บมาล้างให้หมดเลย ว่าได้หุงข้าวพี่น้อง สาวเดือนก็ได้ ยามมื้อเช้ามาก็ต้องหุงข้าวหุงน้ำ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งสาวเดือนไปเช็คหม้อก่อน เช็คหม้อข้าวก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าหุงข้าวหุงน้ำ ล้างถ้วยล้างชาม งานบ้านของเรานี่แหละค่ะนะคะ ข้าวยังหลายนะคะทุกคน สาวเดือนสิอุ่นข้าวแป๊บหนึ่งนะคะ ลูกสาวเพิ่นหุงข้าวไว้นะ สาวเดือนก็สิกดอุ่นก่อน กดอุ่นข้าวไว้แป๊บนึงนะคะ เรียบร้อย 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 กวาดห้อง ทุกคน กวาดห้อง พาพี่พาน้องทำความสะอาดก่อนนะทุกคนนะ ตอนนี้ก็สายแล้วล่ะทุกคน เป็นเวลาประมาณเกือบ 9 โมงแล้วทุกคนค่ะนะ สาวเดือนทำคลิปนี่ก็นะ เกือบ 9 โมงแล้ว ไปส่งลูกสาวมาก็พาพี่พาน้องมาเข้าห้องครัวเลยนะคะทุกคนนะ ขออนุญาตนะคะ ไปเอาไม้กวาดแป๊บหนึ่งนะคะทุกคนค่ะ นะจ๊ะ เรียบร้อยนะคะทุกคน ขออนุญาตไปเอาไม้ถูพื้นนะคะทุกคน มาถูห้องครัวจักหน่อยนะคะมื้อนี้นะ ถูห้องครัวนะคะ เรียบร้อยพี่น้องเรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยถูห้องกวาดห้องเรียบร้อยนะคะ ทุกคนล้างถ้วยล้างชามเข้าโหมดแม่บ้านนะคะ เรียบร้อยแล้วงานสาวเดือนในครัวนะคะ ยังเหลือห้องนั่งเล่นนะคะ ทุกคน วันนี้สาวเดือนลาพี่และน้องไปก่อนนะคะ ทุกคนค่ะนะ พบพ้อกับสาวเดือนในคลิปต่อไปนะคะ ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ